Robux จะหมดละ ผมขอแนะนำร้าน อาร์ พี จี Shop ร้านขาย Robux สุดคุ้มมีตั้งแต่ rate หกขึ้นไปจนถึง rate สิบนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมน้องชอเวลจะเจ็ดสิบละ ผมขอแนะนำร้าน ที ที Shop ครับ ร้านรับฟาร์มสุดคุ้ม rate ดีมากๆครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ร้านโคโค่สโตนร้านรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ All Star ที่สามารถกดเพชรได้ถึง rate แปดเลยนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับน้องชอ เมื่อไหร่เพชรผมจะถึง หมื่น เพชรครับเนี่ยพี่ขอแนะนำร้านคิตเตอร์ช็อปครับผมร้านกดเพชร All Star สุดคุ้มใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเราก็กลับมากันอีกแล้วโหหายไปนานมากๆเลยนะสำหรับเกม All Star Tower Defense นะครับแบบนี้ก็คือเราจะมาทำการ combo เขาเรียกว่าพี่น้องร้องเอ้ยพี่น้องร่วมญาติกันไม่ใช่ครับพี่น้องแบบว่าร่วมสาบานกินเหล้ากันนะครับผมในตอนเด็กลูฟี่กับ เอส นะครับแต่ว่ามีอีกคนนึงคือซาโบนะครับแต่ว่าเกมคือไม่ได้เอาเข้ามาก็คือวันนี้จะมาทำ combo เอส แล้วก็ลูฟี่นะครับแล้วก็พอดีเลยนะครับเพราะว่า เอส เนี่ยของเรานี่คือเขาอยู่บนกลางอากาศนะครับแต่ส่วนของลูฟี่อยู่ทางบกนะก็คือแยกสายกันก็โอเคแล้วผมจะมาดูว่าถ้า combo กันสองตัวเนี้ยจะได้กันกี่ wave ครับมาอีกแล้วครับ <laughs> ก็คลิปนี้นะพี่เก่าไว้สักประมาณสามสิบเจ็ด wave สามสิบแปด wave ได้แหละครับตัวนะครับโอเคก็ใครที่อยากจะดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นะครับผมใครที่อยากจะดูกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกันก็ไปเริ่มต้นในคลิปได้เลยครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับน้องชาย Let's go โอเคครับมาเข้ากันมาในเกมแล้วนะครับพี่ก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเราจะฟาร์มตังโดยการเอาเอเลนมาออกก่อนนะครับแล้วก็ฟาร์มบูมมาให้แบบว่าสักเยอะๆสักแปดตัวอะไรเงี้ยเออแล้วก็มาวางทีเดียวนะเอสกับไอ้นะครับแล้วก็ส่วนบอลลี่พี่ก็จะอาจจะอาจจะเอามาใช้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ตาม concept คลิปเราอยู่แล้วนะครับคนดูครับโอเคมาเดี๋ยวผมขอวางไอไอเลนก่อนเลยแล้วกันครับแล้วก็ค่อยเก็บตังค์ซื้อบูมมาโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมพอที่จะเก็บตังค์ซื้อเอสกับลูฟี่ได้คนละตัวแล้วกันนะครับโอเคงั้นไปดูกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับพี่ได้ทำการนะครับวางบูมมาไปแปดตัวแต่ว่าอัพแค่ระดับแบบขั้นที่สองขั้นที่สามอยู่เลยนะครับยังไม่ตันนะอัพไปครึ่งนึงอ่ะเออประมาณนั้นดีกว่าแล้วก็วางโบลี่นะครับสองตัวอัพตันหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางทางด้านของ S แล้วก็ลูฟี่กันเลยดีกว่านะครับอ่าผมวางลูฟี่ตรงนี้เอส S ตรงนี้โอเค S ผมวางสักทั้งสองตัวแล้วกันนะครับแล้วก็ลูฟี่ผมก็จะวางสักประมาณสองตัวเหมือนกันนะครับผมโอเค วางตรงนี้เลยนี่เอ้ยตรงนี้ดีกว่าโอเค เจ็ดเคเชิญตีว่ะเอ้ยแต่ผมว่ามันยังไม่สุดว่ะอัพให้ตันเลยดีกว่าครับนี่เป็นไงพลังโอ้โหตอนนี้พลังครับร้อยแปดสิบสองนะครับแต่ว่าลูฟี่แค่ลูฟี่เราแค่สี่สิบห้ามันไม่โอเคใช่ไหมอ่ะอัพตันเลยดีกว่าเอ้ยไม่ตันไว้ใช่ตังไม่พอโอเคมาตันละเย็ดเคลูฟี่มามัดเราเขาเรียกว่าหมัดเป็นกลวะไม่รู้อะครับมันเป็นของเกียร์สี่นะครับผมก็นี่ครับโอ้โหแต่ว่าแจ่มเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะหลุดไปไม่ได้แล้วนะโอ้ยผมว่าน่าจะหยุดไม่พอว่ะผมเพิ่มเอสอีกสักตัวแล้วกันนะเอสมาเอส เรียบร้อยเอสตันสองตัวแล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แต่ลูฟี่เราไม่ไหวว่ะต้องอัพอีกสักนิดนึงแล้วกันอ่าตอนนี้ก็สองตัวแล้วนะครับโอเค เจ็ดเคไหวปะวะไหวอยู่นะลูฟี่เอเอสก็ปล่อยแล้วมันจะติดไฟใช่ไหมสถานะมันอะน่าจะใช่นะครับผมโอเค <laughs> จินเบตาแดงไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยไหวอยู่นะครับผมตอนนี้ลูฟี่ก็ปล่อยอุ้ยอะไรอ๋ออันยังไม่ตันใช่ไหมก็ตกใจหมดเลยใช่ไหมเมื่อกี้โอเคอัพไปเหลือประมาณพันสามร้อยบาทครับโอเคเดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บนึงปั๊บน่าจะได้แล้วมั้งอีกไม่กี่บาทครับคนดูครับมาเอาที่อัพเลยครับอัพคันสุดท้ายสุดยอดมากเรียบร้อยครับได้มาสองตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะน่าจะไหวแล้วนะครับโอเคผมจะปรับเป็น large หมดเลยนะครับผมโอเคปรับเป็น large เลย เอ แอล อี แบบ large เลยในกันนะครับผมโอเค โอเคนะครับตอนนี้พี่ก็อัพบูมาไปใกล้จะตันทุกตัวแล้วนะครับแปดตัวนี้ก็คือแบบเกือบตันหมดเลยแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วดูดูตังค์ได้เท่าไหร่ต่อ wave พันเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะครับโอ้โหตังค์มีหมื่นนึงแล้วมาผมขออัพลูฟี่เพิ่มเลยแล้วกันครับตอนนี้น่าจะต้องการลูฟี่เพิ่มอีกประมาณเท่าๆตัวเลยในกันนะครับผมโอเค อัพเพิ่มอัพเพิ่มโอเคเอามาลูฟี่ตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะครับโอเค แบ่งหน่อยโอเคมาตันละอ่าเรียบร้อยปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับทุกคนครับตันสี่ตัวเลยครับแต่วันนี้แต่ว่าน่าจะไม่ถึงนะครับใช่เกือบถึงแล้วเหรอ ใกล้ถึงอยู่ใกล้ถึงอยู่ก็เกือบถึงอยู่นะครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหช่วยตีหน่อยละกัน โอเคเดี๋ยวขออัพ S ต่อแล้วกันเนี่ย S วางสักสี่ตัวเหมือนเดิมครับคนดูครับโอเค S สี่ตัวไม่รู้ว่าวางได้หรือเปล่านะ วางได้ปะ วางไม่ได้ไว้เต้ยฝีมือตก ไอ้เต้ยฝีมือตกครับคนดูมามาวางดีๆแล้วมาโอเคตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะพอไหวอยู่มาอยากไปที่มันตันก่อนเราจะเทียตัวให้มันตันนะโอ้ตังกูมีหมื่นหนึ่งเลยเมื่อกี้โอเคตอนนี้นี่ครับพี่ก็ได้ทำการนะอัพแบบว่าสี่ตัวตันหมดเลยนะก็ตอนนี้ระวังไปทั้งหมดแปดตัวแล้วนะครับแต่ส่วนบอดี้ผมไม่นับแล้วกันนะครับโอเคก็ใกล้จะครบ combo แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ combo พี่น้องร่วมสาบานกินเหล้ากันตอนเด็กกับซาโบแต่ว่าซาโบคือกูนี่มันไม่เข้ามาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้ามันเข้ามาอาจจะซ้ำกับเอสหรือเปล่าเพราะเอสมันก็ใช้ผลไฟใช่ไหมล่ะซาโบก็ใช้ผลไฟแทนเอสต่อเอสตายนะครับผมโอเคก็ถ้า spoil ใครก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอเคน่าจะไหวอยู่นะตอนนี้สิบแปด wave แล้วแล้วน้องๆก็คิดดูว่าจะได้กี่ wave นะพี่กะไว้สักไม่เกินไม่เกินสามแปดสามเก้านี่แหละครับคนดูครับ damage ก็สักประมาณล้านสองล้านสามเนี่ยแหละครับตอนนี้ damage อยู่แสนแปดอยู่นะครับคนดูครับโอเคขอเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมมาตอนนี้ใกล้อาบูมาตันละ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้พี่เห็นไม่ผิดใช่ไหมครับโอ้โหเป็นการร่วมพลังของพี่น้องกินเหล้าด้วยกันนะครับคนดูครับใช่ไหม <laughs> โอเคดีครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอทำการขายพวกบูมมาทิ้งก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเงินมันมันเงินมันเยอะเกินนะครับคนดูมันมันมันรวยเกินนะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่พอดีผมเอาบูมมาไปเวลแปดสิบแล้วนะครับก็คือมันจะได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะเล่นสายเงินผมก็เล่นได้นะคืออัพบูมมาให้มันตันแปดสิบครับน่าจะไม่ไม่เกินความสามารถทุกคนเลยเนาะเพราะว่าคนดูของพี่อ่ะมันเก่งอยู่แล้วครับคนดูครับโอเคมาเดี๋ยวพี่ขอทำการนะครับวางบอดี้ครบหมดเลยแล้วกันนะครับผมโอเคมา บอดี้ว่าอะไรก็กูคลิปทุกคลิปก็มีกูหมดทุกคลิปเลยเนาะบอดี้บอกอย่างนี้นะครับคุณดูครับทำไงดีครับ ช่างมันแล้วกันเนาะโอเค โอเคครับมันจะหมดเลยก็ช่างของมันนะแล้วก็เราเล่นของเราเนี่ยแหละเนาะทุกคนเนาะโอเคครับผมมา ผมขออัพให้ตันเลยนะโอเค wave ที่สามสิบแล้วเลยครับตอนนี้อันนี้ damage อยู่ที่ห้าแสนนะมันยังไม่หลุดมาเลยเนี่ยก็คือแบบว่าโหดมากๆเลยนะสำหรับ combo ตอนนี้นี่ครับคนดูครับโอเคเราจะมาดูดิว่ามันจะได้สักกี่น้ำอะ combo พี่น้องอะผมว่าน่าจะไม่เกินล้านห้าก็น่าจะหลุดแล้วมั้งนะคนดูครับโอเค เดี๋ยวลูฟี่แม่งต่อยรัวๆเลยว่ะเดี๋ยวผมต้องปรับเป็นล้านให้หมดก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอปรับเป็นล้านให้หมดก่อนนะครับผมโอเค โอเคครับผมสวย เราต้องปรับเป็นล้านนะครับไม่งั้นมันไม่โอเคนะครับคนดูครับเออมันไม่มันมันดึงประสิทธิภาพมันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับอ่า โอเคพี่ปรับเป็นล้านละหมดทุกตัวละโอเคมาเดี๋ยวเราจะดูนะว่าเราจะได้กันกี่ wave ในคลิปนี้มาเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็สามสิบ wave คือแบบชิวๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลือดเท่าไหร่อะเลือดมันอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูนะครับผมตอนนี้เลือดมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเนี่ยคือก็ยังชิวอยู่นะครับยังไม่มีใครแบบว่าผ่านมาตรงนี้ได้เลยนะคือเอาง่ายๆครับถ้ามันมาสักประมาณแถวแถวตรงเนี้ยปุ๊บคือแพ้เรียบร้อยเลยเนี่ยคือแบบว่าเราหยุดนับอ่า damage เลยว่าได้เท่าไหร่ตอนนี้ damage อยู่ที่เจ็ดแสนนะก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะเยอะแบบเยอะเลยดีกว่าต้องพูดอย่างนี้นะครับคนดูครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะได้กันกี่ wave บ้าโอเคนะครับคนดูโอ้โหครับตอนนี้คนดูสามสิบห้า wave แล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ damage จะล้านหนึ่งแล้วนะสำหรับของฝั่งเรานะครับคนดูครับก็ตอนนี้เฮ้ยเริ่มหลุดแล้วว่ะเฮ้ยเริ่มหลุดแล้วว่ะเดี๋ยวดูว่าตอนนี้มันเลือดเท่าไหร่วะคนดูครับตอนนี้เลือดหกพันแล้วนะครับโคตรเยอะเลยนะคนดูครับหกพันนี่คือเยอะมากๆนะเอ้ยหลุดปะวะเฮ้ยหลุดปะหลุดปะยังยังยังนะครับหลุดหรือเปล่าเฮ้ย ผมว่าหลุดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็น่าจะหลุดแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวให้รอบนึงเผื่อมันฟลุกเมื่อกี้นะกันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวรอสักรอบนึงถ้าเมื่อไหร่ที่มันมาตรงนี้ก็คือหลุดเลยแล้วกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวจะดูดีว่าจะได้กี่ wave นะครับยังยังแต่เรื่องมันเยอะมากเลยนะดูดิเรื่องมันโอ้โหเรื่องมันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรออันนี้มันระเบิดใช่ไหมนี่มันแปดพันแล้วนะคนดูครับคือแปดพันนี่คือเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับไอ้พวกนี้ก็คือเยอะแล้วนะแปดพันนะครับคนดูครับโอเค ตอนนี้ก็สามสิบหก wave แล้วนะครับโอเคเรียบร้อยน่าจะแพ้ที่สามสิบหก wave หรือเปล่ายังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอเคครับตอนนี้น่าจะจบแล้วนะ damage อยู่ที่หนึ่งล้านนะครับก็ไม่ได้โหดมากก็คือปานกลางแล้วกันสำหรับเซตพี่น้องหรือว่า combo พี่น้องร่วมสาบานกินเหล้ากันนะครับผมโอเคครับคนดู ก็ปานกลางแล้วกันแต่ว่า wave จบที่สามสิบหกนะแต่ว่าจะมาดูว่าถ้าเราเล่นกันจริงๆเนี่ยจะได้กันกี่ wave นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยดีกว่าอ่า wave สามสิบเจ็ดแล้วนะครับก็น่าจะเยอะเยอะแบบเยอะเยอะกว่า megumin อะ megumin แม่งได้เท่าไหร่สามสิบหกเองครับคนดูครับแต่นี้แม่งจะสามสิบเจ็ดแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเก่งกว่าเยอะมากๆแต่ถ้าเทียบกับ megumin นะครับคนดูครับแต่ถ้าไม่เทียบก็ ก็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 ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเทียบกับ megumin ก็โหดกว่าเยอะเลยนะสำหรับ combo พี่น้องร่วมสาบานกันนะครับลูฟี่กับ เอส นะครับผมนะครับท่านผู้ชมครับโอเคจะถึงสามสิบแปด wave เปล่าแต่ผมกล่าวไว้ที่สี่สิบ wave นะถ้าถึงก็คือเกินคาดมากๆนะไม่ดีตอนแรกพี่บอกว่าเท่าไหร่นะสามสิบแปดใช่ไหมครับแต่ถ้าถึงสี่สิบก็คือเกินคาดมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคแต่น่าจะไม่ถึงนะเพราะมันยากมากๆเลยนะครับตอนนี้ damage ที่ล้านสองแสนแล้วนะครับโอเค น่าจะจบที่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอุ้ย damage damage แปดร้อยอันนี้เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะสามสิบแปด wave อุ้ยเยอะนะเยอะมากด้วยครับคุณดูครับโอ้โหเอาว่ะสามสิบแปด wave นะครับเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมว่านะครับคุณดูครับเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแต่ก็แพ้ที่สามสิบแปด wave แล้วกันนะครับผมก็ damage ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะครับโอเคเรียบร้อยไม่นะไม่นะเพ่ไม่นะเพื่อนไม่นะโอ้เรื่องมันเหลือนิดเดียวครับคุณดูครับเออเฮือรีบเรียบร้อยครับคุณดูครับเพโอเคก็จบที่สามสิบแปด wave แล้วก็ damage ล้านหนึ่งล้านหนึ่งอ่าหนึ่งล้านสี่แสนนะครับโอเคก็ combo นี้ใครคิดเห็นยังไงก็บอกกันได้นะครับสำหรับ combo อะไรนะ combo เอส กับลูฟี่เกียร์สี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะใครจะใช้เอามาเล่นก็เอามาเล่นได้แต่ว่าแนะนำนะถ้าวางเอเลนก็น่าจะได้สักประมาณสี่สิบ wave น่าจะถึงอยู่นะครับคนดูครับโอเคก็เอาละสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปนี้พี่ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ขอคนละหนึ่งติดตามแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้พี่ด้วยก็สำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็จะได้ก้าวไปถึงเจ็ดหมื่น subscribe ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคไปละพูดแต่รอบหน่อยเดี๋ยวคนดูลืมอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากนะครับผมน้องชอแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผมกดติดตามพี่ด้วยนะครับจะเจ็ดหมื่น subscribe แล้วขอบคุณมากครับน้องชอบ๊ายบายครับผมน้องชอ